สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ โดยใช้หม้อหุงข้าวนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวเหลือๆที่เราจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ มาใส่น้ำต้ม ใส่ใบเตยค่ะ จะเป็นใบเตยหอมแห้งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นใบเตยสดก็ได้ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใบเตยถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใบเตยทำให้มีกลิ่นหอมมากๆนะคะ ชอบใบเตย ต้มไปพอข้าวเหนียวเริ่มเปื่อยนุ่มแล้ว เราก็ช้อนตักใบเตยออกนะคะ เพราะใบเตยต้มนานๆอาจจะมีรสขมได้ เติมน้ำตาลให้หวานตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่กะทิตามชอบค่ะ เติมเกลือเล็กน้อย เราใช้เกลือชมพูหิมาลัยนะคะ ถ้าไม่มีก็เกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ อพอชิมรสตามชอบแล้วนะคะ หวานอ่อนๆแล้วนะคะ ต้องรสชาติหวานอ่อนแล้วก็ใส่เนื้อลำไยที่เราควานเมล็ดออกไป ลำไยนี้จะเป็นลำไยที่เราบ้านเราปลูกเองนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ ใส่ได้เยอะเลยเลย ถ้าไม่กลัวร้อนในนะคะ ต้มสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะหน้าตาออกมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะขาวข้นหวานมันดีนะคะ เค็มนิดๆด้วยค่ะ ก็ลองชิมดู ส่วนเนื้อลำไยนะคะ จะมีรสชาติคล้ายๆมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็จะมีรสหวานแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
เนื้อลำไยจะรสชาติคล้ายๆมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ อร่อยมาก ไม่หวานใส่น้ำตาลนิดเดียว
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยววันหลังจะหาเมนูอื่นมาทำอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี